หมายเลขสามสิบสาม ปริมนัชชา บุตรประเลิศจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหมายเลขสามสิบสี่ครับกันตาภารัศมีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และ แอธเลติกฟิสิกส์เยาวชนหญิงความสูงเกินหนึ่งร้อยหกสิบ cm ครับหมายเลขสามสิบห้าสิราวันสมบูรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับนักกีฬาพร้อมนะครับหันหน้าตรงส้นเท้าชิดครับ นักกีฬาขวาหัน ขวาหัน ขวาหัน และขวาหันครับ ครับต่อไปเป็นการแสดงท่าบังคับด้านหน้านะครับนักกีฬาพร้อม พร้อม อัพ พอครับนักกีฬากลับหลังหันครับ ครับและต่อไปเป็นการแสดงท่าบังคับด้านหลังนะครับนักกีฬาพร้อม พร้อมอัพ พอครับกลับหลังหันครับนี่คือการแข่งขันแอธเลติกฟิสิกส์เยาวชนหญิงนะครับรุ่นความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบ cm สองท่านนะครับหมายเลขสามสิบสามและสามสิบสี่ความสูงเกินหนึ่งร้อยหกสิบหมายเลขสามสิบห้าครับ The Showdown ครับก็เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับนักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการผู้ตัดสินและแขกผู้มีเกียรติครับ